ขุนประเมินวิมลเวช คือแพทย์ผู้อุทิศตัวให้กับงานป้องกันควบคุมโรค ในยุคที่โรคติดต่อระบาดคุกคามชีวิตคนไทย ท่านได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตต่อสู้กับโรคร้ายด้วยความมุ่งมั่นเสียสละ ท่านคืออิฐก้อนแรกๆที่ก่อร่างสร้างฐานงานด้านป้องกันควบคุมโรคให้แข็งแรงเติบโตมาจนทุกวันนี้ เพื่อเชิดชูเกียรติและระลึกถึงคุณความดีของท่าน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมควบคุมโรคจึงมอบรางวัลขุนประเมินวิมลเวชให้กับผู้อุทิศตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีผลงานด้านการป้องกันควบคุมโรคที่ส่งผลต่อคนไทยในระดับชาติ และผู้ที่ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติขุนประเมินวิมลเวชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ ขณะเป็นแพทย์ใช้ทุนที่โรงพยาบาลจุฬา คุณหมอยงเลือกเรียนต่อด้านกุมารเวชศาสตร์ รับราชการตำแหน่งอาจารย์หลังจากเรียนจบ ท่านสนใจศึกษาโรคตับอักเสบเป็นพิเศษ เพราะในยุคนั้นวอร์ดเด็กเต็มไปด้วยเด็กป่วยตัวเหลืองเป็นจำนวนมาก การไปฝึกอบรมที่อังกฤษทำให้ตระหนักว่าประเทศไทยขาดแคลนงานวิจัยและการสร้างความรู้ด้วยตนเอง หลังกลับมาอาจารย์ได้เริ่มโครงการวิจัยจากปัญหาหน้างานซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของทั้งประเทศด้วย ปัญหาเด็กเกิดใหม่ได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบจากแม่สู่ลูกในอัตราที่สูงมาก เริ่มจากการเจาะเลือดแม่ทุกคนที่มาคลอดในโรงพยาบาลจุฬา เตรียมแลบที่รู้ผลภายใน สี่ ชั่วโมง ถ้าผลเลือดแม่คนไหนเป็นบวกก็จะฉีดวัคซีนให้ลูกทันที ด้วยวิธีนี้สามารถตัดวงจรการส่งต่อโรคจากแม่ไปสู่ลูกอย่างได้ผล และพบว่าการให้วัคซีนแก่ทารกภายใน สิบสอง ชั่วโมง สามารถป้องกันได้ดีที่สุด โครงการวิจัยชิ้นนี้มีการติดตามผลของวัคซีนในเด็กอย่างต่อเนื่อง ได้ข้อค้นพบว่าวัคซีนไวรัสตับอักเสบสามารถคุ้มกันได้ยาวนานถึง ยี่สิบ ปี โดยไม่จำเป็นต้องฉีดกระตุ้นทุก ห้าถึงสิบ ปีอีก ตามคำแนะนำของบริษัทยา งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับการยอมรับในระดับโลก ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายและมาตรการในการฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีครั้งใหญ่ ทั้งในประเทศไทยและระดับนานาชาติ อาจารย์ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญไวรัสตับอักเสบ A C และ E เป็นกำลังสำคัญด้านวิชาการในการขับเคลื่อนนโยบายควบคุมป้องกันไวรัสตับอักเสบ ตามเป้าหมายของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่จะลดไวรัสตับอักเสบให้เหลือน้อยที่สุดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อาจารย์ได้ร่วมทำการศึกษาวิจัยพัฒนาแนวทางการให้วัคซีนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูง ทำให้การป้องกันโรคมีความก้าวหน้า สถิติการติดเชื้อต่างๆลดลงอย่างต่อเนื่อง และในฐานะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก และหัวหน้าหน่วยวิจัยอนุชีววิทยาทางการแพทย์ อาจารย์ได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ สร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ ผ่านงานวิจัยจำนวนมาก ทำการศึกษาเชื้อไวรัสที่คุกคามสุขภาพ ครอบคลุมทั้งด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐาน การตรวจวินิจฉัยทางพันธุกรรม และแนวทางการป้องกันรักษา ทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสอุบัติใหม่ และอุบัติซ้ำ อาจารย์และทีมศูนย์เชี่ยวชาญจะลงไปศึกษาถอดรหัสพันธุกรรมของไวรัสชนิดใหม่ เพื่อหาวิธีรับมือให้เร็วที่สุดเสมอ
ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ จาก หนึ่งพันห้าร้อย ที่เรารายงานมาหลายหลายวัน วันนี้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด
ก็เกิดขึ้นจากหลายๆจังหวัด
สิบเก้า ที่ผ่านมา อาจารย์ได้ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านไวรัสและวัคซีน เพื่อหาแนวทางป้องกันและควบคุมโรคอย่างเต็มกำลัง ทั้งติดตามศึกษา จนสามารถพัฒนาการตรวจวินิจฉัยสายพันธุ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ทำงานวิจัยเรื่องความปลอดภัยและผลภูมิต้านทานในการให้วัคซีนโควิดแต่ละสูตร ซึ่งเป็นการทำงานในสถานการณ์ยากลำบากและเร่งด่วนท่ามกลางความไม่รู้ เพื่อให้การตัดสินใจเชิงนโยบาย ยืนอยู่บนฐานของความรู้ ตลอดชีวิตการทำงานกว่า สี่สิบ ปีไม่เคยหยุด ท่านจึงได้รับรางวัลและเกียรติยศจากผลงานวิชาการมากมาย ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก ในฐานะนักวิจัยที่พร้อมบุกเบิกพรมแดนความรู้ใหม่ ท่านได้สร้างองค์ความรู้ที่ช่วยปกป้องชีวิตคนไทย ด้วยความขยันอดทน ด้วยความเชื่อมั่น และกล้ายืนยันความถูกต้องของความรู้ที่พิสูจน์ได้ ในฐานะนักสื่อสารความรู้สู่สังคมท่านเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ทั้งในยามปกติและยามวิกฤต ในฐานะอาจารย์แพทย์ ท่านเป็นครูผู้มุ่งมั่นทุ่มเทด้านการเรียนการสอนให้กับศิษย์อย่างเต็มที่ ทั้งยังสนับสนุนให้ความสำคัญกับกระบวนการบ่มเพาะเยาวชน สู่นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่มายาวนาน เหรียญเชิดชูเกียรติ ขุนประเมินวิมลเวชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงควรค่าแด่ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ ผู้อุทิศตัวให้กับการสร้างองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคนไทย และงานควบคุมป้องกันโรคของประเทศไทย ตลอด สี่ ทศวรรษที่ผ่านมา